เมื่อบุพเพออกอาละวาดจากโจรงัดบ้านกลายเป็นสามีโดยไม่รู้ตัว เป็นคุณจะเอาหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับผมอีกแล้วกับช่องคนเล่าหนัง และคลิปนี้ก็เป็นหนังตลกแนวดราม่ากันอีกแล้วนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Breaking and Exiting คู่เพี้ยนสุดพัง ภายในหนังจะเล่าถึงเรื่องราวความอลหม่านของโจรคนหนึ่งนะครับ ที่เขาได้เข้าไปงัดแงะในบ้านของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ว่าหญิงสาวคนนั้นกลับดันไปหลงรักโจรคนนี้อย่างไม่รู้ตัว จนทำให้เธอต้องกลายเป็นเมียของโจรไปอย่างง่ายดาย ส่วนเรื่องที่ว่าเธอจะตกเป็นเมียของโจรได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวมารับชมและรับฟังผม spoil กันต่อได้เลยครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ผมก็ขอเพียงแค่คนละ1ไลค์และก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เรื่องราวความวุ่นวายมันก็ได้เกิดขึ้นกับคู่หู2ตัวแสบคนนี้นะครับ นายคนนี้เขาเป็นพระเอกของหนังเรื่องนี้ เขามีชื่อว่าแฮร์รี่ ส่วนนายคนนี้ที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็มีชื่อว่าคริส สองคนนี้เป็นญาติกันนะครับ ส่วนอาชีพของพวกเขาตอนนี้น่ะเหรอ โจรครับ เขาเป็นโจรที่ชอบเข้าไปลักเล็กขโมยน้อยตามบ้านต่างๆ ไม่ว่าบ้านหลังไหนหลังเล็กหรือว่าหลังใหญ่ คู่หูสองคนนี้ก็กวาดข้าวของมาสักเกลี้ยง แต่ก็แปลกนะครับที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับพวกเขาได้เลยสักที จนมาวันหนึ่งนะครับ นายคริสก็ได้บอกกับนายแฮร์รี่ว่าจะขอเลิกเป็นโจรแล้วก็อยากที่จะทำมาหากินที่มันสุจริต เพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็อยากที่จะทำเพื่อแฟนของเขาด้วย แต่นายแฮร์รี่กลับไม่ยอมนะครับ และก็ได้บอกไปว่าจะเลิกไปทำไม งานนี้ดีจะตาย ปล้นแป๊บเดียวก็ได้เงินมาจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟแล้ว สุดท้ายนายแฮร์รี่ก็ยอมให้นายคริสอย่างที่ขอ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่านายคริสจะต้องร่วมปล้นกับนายแฮร์รี่เป็นครั้งสุดท้ายเสียก่อน นายแฮร์รี่ถึงจะยอมให้นายคริสได้เลิกเป็นโจร และแล้ววันร่วมงานปล้นวันสุดท้ายของนายคริสก็ไม่ถึงนะครับ นายแฮร์รี่ก็บอกว่าบ้านหลังนี้น่ะรวยมาก ฉันสืบมานานแล้วรับรองเลยว่าวันนี้เราจะต้องได้ของที่มีค่ากลับไปอย่างมากมายแน่ๆ แล้วเขาทั้งสองคนก็ได้แอบซุ่มรอดูเหมือนอย่างเช่นเคย และก็รอดูว่าเจ้าของบ้านนี้จะออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ จนเวลาผ่านไปสักพักนะครับ เจ้าของบ้านก็ได้ออกไปทำธุระข้างนอก และแล้วมันก็ถึงเวลาที่คนทั้งสองจะต้องได้ทำภารกิจร่วมปล้นกันเสียทีนายแฮร์รี่กับนายคริสก็ได้แอบย่องเข้าไปในบ้านอย่างง่ายดาย และคนทั้งสองก็ได้แบ่งหน้าที่กันนะครับ นายแฮร์รี่ขึ้นไปหาของมีค่าที่ชั้นบน ส่วนนายคริสก็อยู่ที่ชั้นล่าง ต่างคนก็ต่างค้นหาของที่มีค่า แต่ทว่ามีอย่างหนึ่งที่นายแฮร์รี่มักจะทำอยู่เสมอเลยก็คือ เขาจะคอยฉี่ที่บ้านของผู้เสียหายอยู่ทุกครั้ง เปรียบเสมือนหมาที่ชอบฉี่เพื่อวางอาณาเขตของตัวมันเอง และทันใดนั่นเองสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเจ้าของบ้านดันลืมของเขาจึงกลับมาเอา และสุดท้ายเจ้าของบ้านก็ดันไปเห็นนายคริสที่กำลังพยายามค้นของอย่างเมามัน แค่นั้นเองแหละครับ นายคริสก็รีบหนีอย่างไม่คิดชีวิต และก็พยายามตะโกนเรียกนายแฮร์รี่ที่อยู่ชั้นบนให้ลงมาช่วยเขาที่กำลังจะโดนเจ้าของบ้านกระทืบส่วนนายแฮร์รี่ก็ต้องรีบลงมาช่วยนายคริส และเขาก็ได้ต่อสู้กับเจ้าของบ้าน จนคนทั้งสองก็สามารถหนีมาได้อย่างหวุดหวิด สุดท้ายนายคริสกับนายแฮร์รี่ก็ไม่ได้อะไรติดมือไปเลยสักอย่างเดียว ภาพตัดมาที่ห้องนายแฮร์รี่นะครับ นายคริสก็พยายามบอกว่านี่ไงล่ะที่ฉันพยายามที่จะเลิก เพราะว่าวันหนึ่งจะต้องโดนจับได้แน่ๆ พอแล้วพอแล้วฉันไม่เอาอีกแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะเลิกเป็นโจรและนายก็อย่ามาชวนฉันอีก แต่ทว่านายแฮร์รี่เขายังไม่เข็ดนะครับ และเขาก็พยายามที่จะชวนนายแฮร์รี่ออกปล้นอีกครั้ง และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ภาพตัดมาในวันรุ่งขึ้น นายแฮร์รี่ก็ได้ออกปล้นอีกแล้ว และครั้งนี้เขาก็พยายามโทรหานายคริสเพื่อให้มาเป็นคู่หูกัน แต่สุดท้ายนายคริสก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์ จึงทำให้นายแฮร์รี่ต้องออกฉายเดี่ยวปล้นเพียงคนเดียว แล้วก็เหมือนเดิมนายแฮร์รี่เข้าไปในบ้านของผู้เสียหายอย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าเป็นบ้านของเขาเอง เขาพยายามค้นหาของมีค่า จนกระทั่งไปถึงที่ห้องน้ำนะครับ เขาก็ต้องวางอาณาเขตด้วยการฉี่เอาไว้อีกแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังฉี่นั้น เขาดันเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำ นายแฮร์รี่ตกใจเป็นอย่างมากที่เจ้าของบ้านยังอยู่ที่นี่ แต่หญิงสาวคนนั้นกลับไม่ตกใจที่เห็นนายแฮร์รี่เลยสักนิด และเธอก็ยังถามนายแฮร์รี่อีกว่า มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า นายแฮร์รี่ก็เลยถึงกับเกิดอาการงงเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้ถามเธอไปว่า นี่ผมกำลังจะปล้นบ้านคุณอยู่นะ คุณไม่กลัวเลยเหรอ และนี่คุณกำลังจะทำอะไรทำไมถึงลงไปนอนในอ่างอย่างนั้นล่ะ ส่วนเธอก็ตอบมานะครับว่า อยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ เสร็จแล้วก็ปิดประตูให้ด้วย นายแฮร์รี่ก็เหลือบไปเห็นขวดเปล่าที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาก็เลยคิดว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เธออยากจะไปเจอยมบาลก็ไม่บอก แต่ทำไมถึงไปกินยาตัวนั้นล่ะ มันไม่สำเร็จหรอกคุณ กินแค่นั้นมันไม่เป็นอะไรหรอก แล้วนายแฮร์รี่ก็ได้แนะนำเธอนะครับ ว่าเอานี่คุณต้องกินยาตัวนี้ รับรองว่าคุณได้กลับบ้านเก่าสมดังใจอย่างแน่นอน ส่วนเธอก็ไม่รอช้านะครับ รีบเอายากระปุกนั้นมากรอกใส่ปากตัวเองซะหมดเกลี้ยง แล้วเธอก็ลงไปนอนแช่ในอ่างเหมือนเดิม และเธอก็ได้บอกนายแฮร์รี่นะครับว่า ถ้านายทำธุระของนายเสร็จแล้ว ก็ช่วยปิดประตูให้หน่อยก็แล้วกัน แล้วนายแฮร์รี่ก็ค่อยๆเก็บของขึ้นรถทีละอย่าง แล้วก็ขับรถออกไปอย่างไม่สนใจอะไร แต่พอเขาได้ขับไปสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า นี่เขากำลังทำอะไรลงไปอยู่เนี่ย เขากำลังทำให้คนคนหนึ่งตายได้นะ นายแฮร์รี่จอดรถและนั่งคิดอยู่นาน และสุดท้ายเขาก็รีบวนรถกลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อรีบไปช่วยเหลือเธอ นายแฮร์รี่ช่วยเธอได้ทันพอดี และเขาก็รีบอุ้มเธอไปนอนที่เตียงและก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอใหม่ นายแฮร์รี่นั่งคิดอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่นานนะครับ ว่าเขาจะเอายังไงต่อดี จะอยู่ต่อหรือว่าจะไป ถ้าเขาไปเธออาจจะทำอีก ถ้าอยู่เดี๋ยวก็ได้ไปนอนในคุกแน่ๆ และสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะอยู่ต่อ แล้วก็รีบเอาข้าวของมาเก็บไว้ที่เดิม วันเวลาผ่านไปถึงช่วงกลางดึก เธอก็ได้ตื่นมานะครับ เธอก็ได้ถามนายแฮร์รี่ไปว่า นี่คุณยังอยู่อีกเหรอ ทำไมไม่ไปสักที อย่ามายุ่งกับฉันเลย แต่ทว่านายแฮร์รี่กลับบอกเธอไปนะครับ ว่าผมกำลังจะไปได้อย่างไรกัน คุณกำลังเสียสติและก็กำลังจะทำอะไรลงไปอย่างไม่ยั้งคิด และเธอก็ได้เล่าให้นายแฮร์รี่ฟังนะครับ ว่าเธออกหักเพราะโดนผู้ชายคนหนึ่งทิ้งเธอมา เธอรักเขามากและก็กำลังหมั้นกันด้วย เธอก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปทำไม ส่วนนายแฮร์รี่ก็เป็นผู้ฟังที่ดี และเขาก็พยายามชวนเธอคุย พยายามเบี่ยงเบนคุยเรื่องอื่นไม่ให้เธอได้คิดถึงผู้ชายคนนั้นอีก จนนายแฮร์รี่รู้สึกเหมือนกับว่าเธอจะมีความสุขขึ้น เธอยิ้มได้แล้วก็หัวเราะด้วย แต่ดูเธอน่าสงสารเป็นอย่างมาก จะให้ฉันทิ้งเธอไปณตอนนี้คงทำไม่ได้ เธอคงไม่เหลือใครจริงๆ แล้วสักพักเธอก็ได้หลับลงไปในอ้อมกอดของนายแฮร์รี่เช้าวันต่อมานะครับ เธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเหมือนคนเป็นบ้าอีกครั้ง เธอโวยวายใส่นายแฮร์รี่ว่าทำไมคุณไม่ยอมออกไปจากบ้านนี้สักที คุณไม่ต้องมาทำดีอย่างนี้หรอก คุณไม่ต้องมาเฝ้าอะไรฉันทั้งนั้น ยังไงคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของฉันได้ นายแฮร์รี่พยายามพูดคุยและกล่อมเธออีกครั้ง พยายามเดินตามเธอชวนเธอคุยตลอด เปรียบเสมือนว่าเขากำลังง้อแฟนตัวเอง และเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องมาทำอย่างนี้ทำไม ทั้งๆที่เขากับเธอก็ไม่เคยรู้จักกันเลย สุดท้ายนายแฮร์รี่ก็ไม่สามารถต้านทานความต้องการของเธอได้นะครับ และเขาก็ได้บอกกับเธอไปนะครับว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะไม่ขวางคุณอีก และผมก็จะรีบออกไปจากที่นี่ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่าคุณจะต้องทานอาหารกับผมเป็นมื้อสุดท้ายเสียก่อน เดี๋ยวเราออกไปขี่รถเล่นกัน แล้วก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย และผมก็จะมาทำอาหารให้คุณกินเอง โอเคไหม และเธอก็ยอมตกลงที่จะทำอย่างที่นายแฮร์รี่ได้บอกนะครับ เพื่อให้นายแฮร์รี่ได้ไปจากที่นี่สักที และเขากับเธอก็ได้ชวนกันออกไปซื้อของข้างนอก พอกลับมาเธอก็รู้สึกหัวร้อนขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อแฟนของเธอโทรมา และเธอก็ได้ทะเลาะกับแฟนของเธอจนทำให้เธอไม่อยากที่จะทำอะไรทั้งนั้น และก็รวมไปถึงทานมื้อค่ำกับนายแฮร์รี่ด้วย ส่วนนายแฮร์รี่ที่ได้เห็นอย่างนั้น เขาก็ได้บอกกับเธอไปนะครับว่า เอาน่าคุณอีกมื้อเดียวเท่านั้น คุณรีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าสวยๆ แล้วก็ลงมากินมื้อค่ำกับผม รับรองเลยว่าอาหารที่ผมทำมันอร่อยอย่างแน่นอน และเธอก็ยอมทำอย่างที่นายแฮร์รี่ได้บอกอีกทีนะครับ เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอต้องมาเชื่อใครก็ไม่รู้ที่มันกำลังจะมางัดแงะบ้านคนอื่นอยู่ แต่ภายในใจลึกๆของเธอนะครับ เธอกลับรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนอยู่กับนายแฮร์รี่เธอเองก็มีความสุขขึ้นมาบ้าง มันทำให้เธอได้ลืมผู้ชายคนนั้นไปได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆ และเธอก็ได้มองกระจกนะครับ เธอมองเห็นตัวเองกับสภาพที่ดูแทบไม่ได้ นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ดูสภาพฉันสิ อย่างกับศพเดินได้ ฉันเคยสวย ฉันเคยมีความสุข และฉันทำไมต้องมาจมปลักกับผู้ชายที่มันทิ้งฉันด้วยล่ะ สุดท้ายเธอก็แต่งตัวสวยๆแล้วก็ลงไปหานายแฮร์รี่นะครับ ส่วนนายแฮร์รี่เขาก็ได้ไปหยิบเสื้อผ้าในรถเพื่อมาแต่งตัวใหม่เหมือนกัน พอเธอเดินลงมานายแฮร์รี่ก็ต้องถึงกับตกตะลึงในความสวยของเธอ ทำไมตัวฉันจึงรู้สึกแปลกๆ รู้สึกเป็นห่วงเธอกลัวเธอเป็นอะไร รู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ ทั้งๆที่เราสองคนก็ไม่เคยรู้จักกัน หรือว่าเราจะแอบชอบเธอแล้วก็ไม่รู้ ส่วนเธอก็ดูเหมือนกับว่าจะมีความสุขขึ้นมานะครับ และมื้อค่ำมื้อนี้ก็ได้กลายเป็นมื้อที่พิเศษของเขาและเธอ และมันก็อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายก็เป็นไปได้ เพราะหลังจากนี้เขาจะต้องไปจากที่นี่เพราะได้สัญญากับเธอไว้ และก็ต้องยอมปล่อยเธอให้เธอทำตามใจตัวเอง นายแฮร์รี่พยายามใช้ค่ำคืนนี้ให้มันมีค่ามากที่สุด เขาพยายามชวนเธอคุยให้มากเท่าที่จะมากได้ ชวนเธอคุยเรื่องต่างๆ พยายามบอกให้เธอพูดระบายเรื่องที่ไม่ดีมาที่เขา พยายามเพื่อที่จะเปลี่ยนใจเธอให้ได้เธอจะลืมผู้ชายคนนั้นไปได้หรือเปล่าผมเองก็ไม่รู้ผมรู้แต่ว่าผมอยากที่จะทำเพื่อเธอผมรักเธอแล้วล่ะครับจนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงมันทำให้เธอกับเขาสนิทกันมากขึ้นและก็รู้จักกันมากขึ้นจึงทำให้นายแฮร์รี่กับเธอไม่อาจห้ามความรู้สึกของตัวเองได้จนคนทั้งสองเกิดที่จะจูจุ๊บกันนะครับแต่ทว่าณตอนที่เขากับเธอกำลังจะจูจุ๊บกันนั้นก็เกิดเสียงกระดิ่งของบ้านเธอดังขึ้นและคนที่มากดกระดิ่งนั้นก็คือตำรวจตำรวจได้มากดกิ่งบ้านของเธอเพราะได้มีชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงได้แจ้งไปว่าบ้านหลังนี้เสียงดังเป็นอย่างมากนายแฮร์รี่เขาจึงออกไปรับหน้าด้วยอาการกลัวนะครับเพราะในตอนนี้เขาก็อยู่ในฐานะโจรคนหนึ่งตำรวจก็ได้บอกว่าพวกคุณต้องเบาเสียงลงหน่อยเพราะชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนมากมีคนแจ้งผมมาผมก็เลยต้องมาดูแต่เอ๊ะคุณอยู่ที่นี่คนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีใครอยู่ด้วยส่วนนายแฮร์รี่ก็ถึงกับขาสั่นพูดอะไรไม่ออกและเขาก็กลัวว่าเธอจะมาบอกว่าเขาน่ะมันคือโจรที่มาปล้นบ้านพอตำรวจได้เห็นหน้าของนายแฮร์รี่เขาก็เริ่มที่จะสงสัยว่าทำไมนายแฮร์รี่ถึงต้องอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งด้วยหรือว่ามีอะไรปกปิดพวกเขาอยู่และหน้าบ้านก็ดูเหมือนกับว่าจะมีรอยงัดแงะณตอนนี้นะครับนายแฮร์รี่เกิดอาการหน้าซีดขาสั่นและดูๆไปแล้วตำรวจก็เริ่มที่จะสงสัยในตัวนายแฮร์รี่และดูเหมือนกับว่าตำรวจก็กำลังที่จะบุกเข้ามาแต่ในขณะนั้นเองในสถานการณ์ที่ตึงเครียดจู่ๆเธอก็ได้ออกมาคุยกับตำรวจนะครับและเธอก็ได้เรียกนายแฮร์รี่ว่าที่รักเธอก็ได้บอกไปว่านี่วันครบรอบแต่งงานของเธอมันก็เลยเสียงดังไปหน่อยยังไงเธอจะช่วยลดเสียงลงก็แล้วกันที่นี่ไม่มีอะไรหรอกคุณตำรวจเชิญคุณตำรวจกลับไปเถอะแล้วคุณตำรวจก็ได้ขอตัวกลับไปและนั่นเองล่ะครับมันจึงทำให้นายแฮร์รี่หลงรักเธอเข้าไปอีกที่เธอทำไมต้องมาทำอะไรเพื่อเขาอย่างนี้ด้วยแค่เธอบอกกับตำรวจว่าเขาคือโจรงัดบ้านแค่นั้นเขาก็ได้ไปนอนในคุกอย่างแน่นอนพอตำรวจได้ไปนะครับนายแฮร์รี่ก็ได้เข้ามาถามเธอแล้วก็พยายามมาขอบคุณเธอที่ได้ทำดีกับเขาอย่างนั้นแต่ถ้าว่าเธอสินะครับกลับบอกไปว่าอย่าคิดมากคุณไม่อาจเปลี่ยนใจฉันได้ฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ยังอยากที่จะทำคุณมันก็แค่โจรที่คอยงัดแงะบ้านคนอื่นนี่ตัวฉันสิทธิ์ของฉันที่อยากจะทำอะไรก็ได้และมื้อสุดท้ายของฉันมันก็จบลงไปแล้วด้วยฉันได้ทำตามอย่างที่คุณบอกแล้วเชิญคุณออกไปจากที่นี่ได้แล้วแต่นายแฮร์รี่กลับบอกกับเธอนะครับว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ไปไหนทั้งนั้นเขาจะขออยู่กับเธอที่นี่จนทำให้คนทั้งสองมีปากเสียงกันขึ้นและในขณะนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมันเป็นสายของแฟนเธอได้โทรมาและเธอก็รีบไปรับสายนั้นนะครับเธอพยายามพูดง้อแฟนเธอเพื่อมาคืนดีกันเธอพยายามขอโทษแฟนของเธอแต่เธอกลับลืมไปว่าคนที่คอยอยู่กับเธอในวันที่เธอหมดหวังในตอนที่เธอเสียใจตอนที่เธอไม่เหลือใครก็คือเขาคนนี้คนที่คุณได้บอกว่าเขาคือโจรและแล้วนายแฮร์รี่ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะไม่ขอทำอะไรเพื่อเธออีกเพราะทำอะไรลงไปเธอก็ไม่เคยดีขึ้นเลยนายแฮร์รี่จึงรีบที่จะออกไปจากที่นี่ทันทีส่วนเธอนะครับก็รีบวิ่งเข้ามาขวางรถของเขาแล้วก็มาถามว่านี่คุณกำลังจะไปไหนกำลังจะทิ้งฉันไปหรือไง นายแฮร์รี่ก็ได้ตอบเธอมาว่าก็คุณไล่ผมแล้วนี่เชิญเลยเชิญคุณทำอะไรลงไปอย่างที่คุณเลือกได้เลยเพราะตอนนี้ผมจะไม่ขออยู่ที่นี่อีกออกไปจากหน้ารถผมผมจะรีบไปและสุดท้ายเขาก็ได้ขับรถออกไปด้วยอาการเหมือนกับคนอกหักพอนายแฮร์รี่ได้ขับรถไปถึงที่ปั๊มน้ำมันเขาก็รู้สึกคิดถึงเธอนะครับเขารู้สึกเป็นห่วงเธอขึ้นมาอีกแล้วและเขาก็กลัวว่าเธอจะต้องคิดสั้นอีกแน่ๆและสุดท้ายนายแฮร์รี่ก็ไม่อาจห้ามความรู้สึกของตัวเองได้อีกครั้งเขารีบกลับรถไปเพื่อไปหาเธอที่บ้านอย่างไวพอเขาไปถึงเขาก็พยายามตามหาเธอแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เจอเธออยู่ในบ้านและแล้วเรื่องที่เขาได้คิดเอาไว้มันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆเธอคิดสั้นอีกแล้วและตอนนี้เธอก็กำลังจมน้ำอยู่ในสระนายแฮร์รี่ก็เลยรีบกระโดดลงไปช่วยเธอขึ้นมานะครับและสุดท้ายเขาก็ได้ช่วยเธอเอาไว้ได้ทันพอดีแต่เธอนั่นสินะครับยังปากดีอีกว่ามาช่วยฉันเอาไว้ทำไมทำไมไม่ปล่อยให้ฉันตายลงไปเลย ภาพตัดมาณห้องนอนเธอพยายามถามนายแฮร์รี่นะครับว่าทำไมคุณต้องกลับมาช่วยฉันด้วยนายแฮร์รี่ก็ได้บอกกับเธอนะครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเป็นห่วงคุณมากผมไม่อยากให้คุณเป็นอะไรไปทั้งนั้นผมอาจจะชอบคุณแล้วก็ได้คุณนอนพักผ่อนก็แล้วกันผมขออย่างหนึ่งนะคุณอย่าทำอะไรอย่างนี้อีกได้ไหมชีวิตที่ดีๆยังรอคุณอยู่ถือว่านี่เป็นการขอครั้งสุดท้ายก็แล้วกันผมไปแล้วนะขอให้คุณโชคดีส่วนเธอนะครับที่เห็นว่านายแฮร์รี่กำลังที่เดินออกไปเธอก็ได้พยายามร้องขอให้นายแฮร์รี่ได้อยู่กับเธอและต่อไปนี้เธอก็จะไม่คิดสั้นอีกขอเพียงแค่ให้นายแฮร์รี่ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็พอและสุดท้ายคนทั้งสองก็เกิดรักกันขึ้นมาจริงๆนะครับเธอก็มีความสุขที่ได้อยู่กับนายแฮร์รี่มันทำให้เธอลืมแฟนเก่าได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่ก็ยังดีที่ปล่อยให้เธอคิดสั้นถ้าวันนี้นายแฮร์รี่ไม่มาปล้นบ้านหลังนี้เธอก็คงจะตายไปแล้วก็ได้ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณที่ได้ส่งเขามาในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรและหลังจากนั้นคนทั้งสองก็ได้เป็นของกันและกันนะครับเธอยอมเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนายแฮร์รี่ทั้งๆที่ก็ไม่รู้เลยว่านายคนนี้เป็นใครมาจากไหนและบ้านอยู่ที่ไหนรู้แต่เพียงว่าชายคนนี้คือคนที่เข้ามาช่วยชีวิตเธอเอาไว้และต่อไปนี้เธอก็สัญญาว่าเธอจะไม่คิดสั้นอีกและก็จะพยายามลืมแฟนเก่าให้ได้ภาพตัดมาในตอนเช้านะครับนายแฮร์รี่เขาก็ได้ตื่นก่อนแล้วก็จะไปชงกาแฟให้กับเธอและในขณะที่เขากำลังชงกาแฟอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีคนสองคนเดินเข้ามาในบ้านนายแฮร์รี่ตกใจเป็นอย่างมากและก็ได้ถามไปว่านี่พวกคุณเป็นใครเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไงและเขาก็ได้บอกมานะครับว่าผมน่าจะถามคุณมากกว่าว่าคุณน่ะเป็นใครนี่มันเป็นบ้านของผมคุณเป็นใครมายืนอยู่ที่บ้านของผมออกไปนะออกไปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นผมจะแจ้งตำรวจให้มาจับคุณและในขณะนั้นเองในขณะที่คนทั้งสองกำลังเถียงกันเธอก็รีบลงมาจากห้องนะครับแล้วเธอก็ได้บอกว่านี่คือปีเตอร์แฟนของเธอเองและนี่ก็คือบ้านของปีเตอร์แค่นั้นแหละครับมันกลับทำให้นายแฮร์รี่งงเข้าไปอีกที่ตลอดเวลาเขาคิดมาเสมอว่านี่คือบ้านของเธอแต่กลับไหนเป็นบ้านแฟนเก่าของเธอได้ส่วนนายปีเตอร์ก็ได้บอกกับเธอนะครับว่านี่คุณเข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ยเราเลิกกันนานแล้วนะผมกับเมียของผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนานแล้วด้วยนี่ผมไม่อยู่บ้านแค่ 2-3 วันคุณก็แอบเข้ามาในบ้านผม ก็คุณเป็นคนอย่างนี้ไงผมถึงไม่อยากที่จะคบกับคุณอีก คุณน่ะมันบ้ามันโรคจิต ส่วนผู้หญิงที่เป็นเมียใหม่ของนายปีเตอร์ ก็คือเพื่อนรักของเธอเองนะครับ เธอเจ็บใจมากที่เธอไว้ใจเพื่อนคนนี้มาโดยตลอด และก็ไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนที่เธอไว้ใจจะมาแย่งแฟนเธอไป นายแฮร์รี่ก็พยายามขอมือถือกับคนทั้งสองนะครับ และก็ได้บอกว่าอย่าแจ้งตำรวจเป็นอันขาด เพราะว่าเรากำลังจะออกไปจากที่นี่แล้ว และนายแฮร์รี่ก็ได้ให้เธอพูดกับแฟนเก่าของเธอเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะไปจากที่นี่ เธอก็เลยระบายมันออกมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ เธอด่าคนทั้งสองและเธอก็บอกว่า จริงๆ แล้วเธอไม่ได้รักนายปีเตอร์เลย เธอเกลียดมากกว่า ต่อไปนี้ขอให้ความรักของคนทั้งสองมีแต่ลงเหว และก็ขอให้ลูกที่เกิดมาปัญญาอ่อนด้วย แต่มีคำหนึ่งที่นายปีเตอร์ได้บอกกับนายแฮร์รี่นะครับว่า ผมขอเตือนคุณเอาไว้อย่างหนึ่งนะ เธอคนนี้นะมันบ้า ทางที่ดีคุณเลิกกับเธอจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นจะหาว่าผมไม่เตือน และเธอกับนายแฮร์รี่ก็ได้เดินออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วยความสะใจ และนายแฮร์รี่ก็ได้พาเธอมาที่บ้านของเขานะครับ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ แต่ภายในใจของนายแฮร์รี่กลับคิดลึกๆว่าโธ่กูก็นึกว่ามึงจะรวยซะอีก อุตส่าห์ทำดีด้วยเสียเวลาจริงๆ แต่ในขณะที่เขากำลังเปิดประตูบ้านไปนั้น เขาก็ถึงต้องกลับตกใจกันเลยทีเดียว โอ้พระเจ้าเวรกรรมมันมีจริงๆเหรอนี่ เพราะตอนนี้บ้านของเขาถูกขโมยขึ้นบ้านซะเอง และต่อไปนี้กูจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าห้องค่าน้ำค่าไฟวะเนี่ย และก็ยังมีเธออีกคน เราจะเอาอะไรมาเลี้ยงเธอ ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลย เวรกรรมจริงๆ สงสัยงานนี้ต้องเอาเธอมาเป็นคู่หูในการออกปล้นแน่ๆ สรุปแล้วนะครับ จริงๆ แล้วแฟนเก่าเธอได้ทิ้งเธอไปนานมากแล้ว จนเขาได้มีลูกกับแฟนใหม่ก็คือเพื่อนของเธอเอง แต่เธอกลับลืมไม่ได้ และก็พยายามคิดสั้นมาหลายต่อหลายครั้ง และครั้งนี้เธอก็คิดว่า เธอจะแอบมาบ้านแฟนเก่าของเธอแล้วก็มาจบชีวิตที่นี่ เพื่อให้เขาได้เข้ามาเห็น และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่นายแฮร์รี่มาปล้นบ้านหลังนี้พอดี จนทำให้เธอกับนายแฮร์รี่เป็นของกันและกัน และมันก็คือบุพเพสันนิวาสนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้สอนให้รู้ว่า ตกลงตำรวจเมืองนี้มันไปอยู่ที่ไหนกันหมดวะเนี่ย บ้านคนถูกงัดไปตั้งหลายหลัง กลับไม่ยอมมาดูแล หรือว่ามัวแต่ไปยืนตั้งด่านอยู่หรือยังไง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยอะไรในเรื่องนี้อยู่แล้วก็ ผมก็ขอแนะนำว่าให้ท่านไปหารับชมเองเนื้อหาในคลิปและคำอธิบายอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน อันนี้ผมเองก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เนื้อหาบางตอนและคำอธิบายในบางช่วง อาจมีการเสริมเติมแต่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ถ้าหากถูกใจกันผมก็ขอเพียงแค่คนละ1ไลค์และก็ช่วยฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอกราบลากันไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน สวัสดีครับ